ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Asextcat Gamer นะครับ เราอยู่ใน Asextcat Gamer วันนี้จะมาเล่นเกมในบนทีวีจอแบนนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ชื่อว่า monterworld นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ว่าผมจะมาเล่นกัน โอเค นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวเกมมันบอกว่าให้เรายิงเจ้าผีนะครับ แล้วก็เก็บลูกอมอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ก็อาจจะไม่ชัดต้องขออภัยครับว่ามันมืดมาก เก็บแป๊บ อันนี้น่าจะเอาสัก3 นาทีพอมั้ง โอเคไม่มีอะไรมาก อุ้ยอ้าว ขอให้ซูมแป๊บนึงครับ เฮ้ยมากไป โอเค อีกผีโดนหนึ่ง มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้จุดประสงค์ เฮ้ยหมุนไม่ทันเฮ้ยโทษ โอเคครับ เราจะเคลียร์สแตนที่ เออ เมื่อไหร่กูจะผ่านวะเนี่ยเอาครับมันเป็นเกมที่กระโปงมากครับ2 นาทีพอแล้วเขียนเล่นนะครับมาอ่านหนังสือสอบด้วย โอเคครับ เอามาให้หมด อย่าเพิ่งลง คลิปมันน่าจะยาว ไม่ยาวหรอก โอ้โหต้องมานั่งเก็บเวล เอาละเอาละเอาละ6เอา stand clear ครับโอเคครับงั้นผมขอจบคลิปนี้ไปนะว่าเกมนี้มัน หัวร้อนนะโอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ